นั่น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 อีกตัวครับอ่าบินหนีแล้วครับ ถึงว่าน่ะบินหนีครับผมหลายตัวเลยครับ ครับสวัสดีพี่น้อง อ่า เอฟ ซี ช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะวันนี้ก็ เอฟ ซี ที่เลี้ยงผึ้งนะครับ วันนี้ผมได้เดินสำรวจผึ้งนะครับ ดูว่ามัน ยังอยู่ดีหรือเปล่านะเดินสำรวจเรื่อยๆปรากฏว่าเนี่ยรังนี้วันก่อน เยอะอยู่ครับประชากรบินเข้าบินออกหาอาหารนะแต่ตอนนี้ มันดูเหมือนผึ้งที่กำลังมาหารังนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันด้านในครับผม ว่ารังเดิมนั้นหายไปแล้วหรือว่ายังไงนะ เท่าที่สังเกตมีมดดำอยู่นะมดดำ แต่ก็มดดำนี้ไม่เป็นผลอะไรมากมายครับดู อย่าให้เป็นมดแดงครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับผมว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูด้านในพร้อมๆกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผม จะยังมีตัวอยู่หรือเปล่านะครับ ว้าว เอา ดูว่า ประชากรตั้งหลาย หลายชั้นหลาย รังตั้งหลายชั้นแล้วนะครับปรากฏว่า ไม่มีครับแต่นี่ครับที่คาหนังคาเขาครับผมพี่น้องครับ คาหนังคาเขาเลยครับ นี่นะครับก็คือหนอนผีเสื้อนะครับ ผึ้งไอ ตัวผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อกลางคืนนะครับนี่ครับแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ ดูครับไม่สาไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับที่เข้าไปวางไข่แล้วก็ทำลายรังของเรานะครับ รังนะครับ หนอนผี นั่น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 อีกตัวครับอ่าบินหนีแล้วครับ ถึงว่าน่ะบินหนีครับผมหลายตัวเลยครับ มาทำลายรังครับผมมาไข่นะครับแล้วก็ทำให้ รังผึ้งของเรานั้น เสียหายครับผมเนี่ย เริ่มเป็นตัวอ่อนนี่ยังเป็นตัวอ่อนอยู่นะ ดูว่า วันก่อนผมจำได้ว่าประชากรของผึ้งนั้นยังเหลืออีกเยอะ แต่มาตอนนี้ปรากฏว่า ไม่ ไม่ค่อยมีครับผม เหมือนผึ้งกำลังหารังนะครับเนี่ย ดูว่า ตัวหนอนผีเสื้อครับผมเข้าทำลายครับ ผีเสื้อกลางคืนนะ อันนี้ตัวที่บินก็คือเป็นตัวตัวแก่นะครับของรังเดิมนะครับ บินมาสำรวจนะครับ แล้วก็ประชากรที่ที่อยู่อยู่ในตัวแก่ของในรังนี้นะครับ พอถึงเวลามันก็ออกมาครับผม แต่ยังไม่มีพิษสงครับผมนะครับ ไอ้ที่มีพิษสงก็คือตัวที่บินว่อนไปว่อนมาเนี่ยครับ เนี่ย โอ้เป็นที่น่าเสียดายครับผม ดูว่า หนึ่ง สอง สามสี่ห้าชั้นแล้วครับพี่น้อง ห้าชั้นแล้ว ปรากฏว่า โดนเล่นงานครับผม ไปยกลังเลยพี่น้อง เป็นที่น่าเสียดายมากครับ ดูว่า โพรงหรือว่าผึ้งหลวงนะครับ จะเป็นเหมือนกันครับผม คนที่หาผึ้งหลวงก็ก็จะจะรู้ดีครับผมนะครับ ช่วงนี้ผึ้งไอ้หนอนผีเสื้อออกอาละวาดนะครับ ดูด้านในครับผมจะเป็นพวกตัวอ่อนนะตัวอ่อนเต็มเลยฮะ แต่เสียดายครับผมหนอนผีเสื้อลงครับผม อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ที่เลี้ยงผึ้งนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มันตรวจเช็คเดินตรวจเช็คนะครับ ถ้าเกิดผิดสังเกตก็ ลองเปิดรังดูนะครับว่า ด้านในนั้นมีปัญหาอะไรนะครับ แต่มีแน่นอนครับผม จากประชากรผึ้งที่เยอะอยู่นะครับ แล้วก็กลายเป็นแบบบินเข้าบินออกน้อยๆ ไม่มีเกสรติดขานะครับ เป็นเหมือนแบบผึ้งบินสำรวจรังนั้น นั่นคือรังรังผึ้งรังนั้นมีปัญหาครับผมนะครับ ให้รีบเปิดดูแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ลองเช็คดูนะครับ หลังจากที่ห่างหายไป หลายวันครับผมมัวแต่ยุ่งอยู่ครับนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับ ปีใหม่ไทยครับผมขอให้ เอฟ ซี ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เงินทองไหลมาเทมาครับผมนะครับ สำหรับ ท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งสนใจการเลี้ยงผึ้งก็ สอบถามเข้ามาได้ทางช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับทางช่องนี้จะมีการเลี้ยงผึ้งนะครับ เลี้ยงผึ้งโพรงแล้วก็หาผึ้งมิ้นนะครับ แล้วก็การหาปลาหากุ้งนะครับ ตามภาษาชาวบ้านนะครับ ท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆก็ขอฝากกดติดตามครับผมช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากกันไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ